สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ที่เข้ามา รับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ เป็นคุณแม่เมลนะคะ คุณแม่เมลก็เมตตาผลไม้หวานๆนะป้อนสี่แม่ลูกนะคะแม่แม่ FC นะส่วนผลไม้นะมีอะไรบ้างก็โอ้โห เป็นคลิปที่ ครบจริงๆนะแม่แม่ FC มีทั้งองุ่นหลายเม็ดนะแล้วก็มีส้มนี่ส้ม แตงโมโอ้ไม่ใช่แตงโมนะ มะม่วงนี่รสชาติดีมากนะควันจอยชิมแล้วมีกล้วยชมพู่นะชมพู่แบบโอ้โห แล้วก็แอปเปิลนะแม่แม่ FC นี่เลยมันแก้วอันนี้เรามีมันแก้วเสริมให้น้องเลย นะหั่นอย่างดีของน้ำเพชรนะคะก็จะเป็นกระมังสีที่แบบโอ้โห ก็น่าจะเป็นเมนูที่อร่อยมากๆนะสำหรับคลิปนี้นะที่ขาดไม่ได้เลยแม่ FC นะท่านใดที่ไม่เคยเห็นก็ อาจจะไม่รู้มาก่อนว่าวุ้น นะคะช้างทานได้หรือเปล่า นะคะเป็นวุ้นมะพร้าวนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องกินแล้วฟินหรือเปล่าไปกันเลยค่ะ เชือกแรกนะก็ เราให้เกียรติช้างที่อายุน้อยที่สุดแล้วกันนะคะแม่ FC ไปครับผมครับผมรอ หาอะไร อร่อยไหมคะ อร่อยไหมครับลูก กินเลยแล้วสิ ว่ายังไงสวยค่ะสวยหอมดูดมโอ้โหอ่ะ ช้างกับรถแม่แม่รถ ช้างยังไงลูกยังไงยังไง โอ้ยจะพยายามดำโอ้ เอาเสียงขาไว้สวยๆขาไว้ โอ้ย เบาได้เบา อ่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มอบความสุขให้กับสี่แม่ลูกนะคะ ขอบพระคุณแม่เมลค่ะ ขอให้แม่เมลมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจนนะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ควาญจอยด้วยนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ